วันนี้ค่ะมีรถหนึ่งคันเข้าใหม่จะบอกว่าอู้หูสวยมากๆ ประหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้เป็น Attrage GLX นะคะ เป็นรถปี 2022 นะ คันนี้ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 20,000 โล คันนี้นะ สวยกริบมาก ได้รถปี 22 เห็นไหมคะ คันนี้ลงแม็กหล่อๆไว้ให้ด้วย ยางเอาไปเลยใหม่ๆนะคะ นี่สติกเกอร์ยางยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ นี่นะคะ เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันค่ะ คันนี้ได้พวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายนะคะ เพื่อนๆสามารถรับสายวางสายได้เลย จอได้จอ touch screen ด้วยนะคะ เชื่อมต่อ FM AM AUX ให้หมดนะคะ นี่ช่องเสียบสาย USB อยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวน Channel นะคะ ที่ที่มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้เป็นเจ้าของกันง่ายๆ เพียงแค่199 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้ค่ะมีรถหนึ่งคันเข้าใหม่จะบอกว่าอู้หูสวยมากๆ ประหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้เป็น Attrage GLX นะคะ เป็นรถปี 2022 นะ คันนี้ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 20,000 โลนะคะ รายได้นะ คันนี้จะบอกว่า 12,000 บาทขึ้นไปเพื่อนๆค่ะ รวมสุทธิมาเลยนะคะ คันนี้นะ สวยกริบมาก ได้รถปี 22 เห็นไหมคะ นี่กระจังหน้าโฉมใหม่ปีใหม่เลยนะคะ เป็นรถอีโก้ค่ะ เครื่อง 1,200 ซีซี ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ นี่โฉมหน้าเขาสวยมากไฟหน้านะคะ นี่มีไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้ลงแม็กหล่อๆไว้ให้ด้วย ยางเอาไปเลยใหม่ๆนะคะ นี่สติกเกอร์ยางยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ ด้านข้างกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มข้างเรียบร้อยแล้วค่ะ มือจับนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะสำหรับมุมด้านหลังเป็นยังไงมาดูกัน ด้านหลังคันนี้นะคะ นี่ให้ดูว่าน้องเป็นรถแบบประหนึ่งป้ายแดงเลยอะแต่เราไม่ต้องดาวน์นะคะ ใช้เงินออกรถ 999 บาท จบทุกอย่างฟรีดาวน์ไปได้เลย นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะจะมี front Attrage โลโก้ Attrage นะคะ พร้อมกับคิ้วโครเมียมด้านหลังแบบนี้นะคะ ให้ความหรูความสปอร์ตกับตัวรถไปอีกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะสำหรับห้องสัมภาระเป็นยังไงมาดูกันนะ นี่ห้องสัมภาระนะคะ รถเข้าใหม่ เดี๋ยวให้ดูเลยว่า อันนี้พรมยังอยู่นะคะ กระดานทุกอย่างอยู่ครบนะ อุปกรณ์ SOS ครบแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูเม็ดอาร์คดิ ให้ดูสิคะ นี่นะคะ ทุกอย่างคือเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะคะคันนี้ให้ดูว่ารถนะคะไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ ตะเข็บเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารกันบ้าง ที่นั่งผู้โดยสารนะ เริ่มจากแผงประตูเลยนะคะ แผงประตู soft touch นะคะ ตกแต่งลาย Kevlar วัสดุแข็งแรงทนทานสลับ layer ให้ความสปอร์ตกับตัวรถด้วย ภายในคันนี้นะคะ กว้างมากอะทุกคน วันนี้ถ่ายวิดีโอแสงดีมากเลยชอบมากเลยนะ เดี๋ยวต้องถ่ายกลางแดดให้ดูบ่อยๆแล้วล่ะ <laughs> นี่มีที่พักแขนนะคะ พร้อมที่วางแก้ว จริงๆที่วางแก้วน่ะเป็นอะไรที่มันสำคัญมากนะ ถ้าคนแบบใช้รถอยู่กับรถจริงๆอ่ะคือเราต้องการดื่มน้ำแล้วก็มีที่วางแก้ว อันนี้จำเป็นสุดๆนะคะ แล้วก็เบาะสะอาดๆนุ่มๆนะคะ รถที่โปร่งโล่งสบายนะคะ นี่ให้ดูว่าแผงประตูนะคะ ลาย Kevlar ล็อกไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันค่ะ คันนี้ได้พวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายนะคะ เพื่อนๆสามารถรับสายวางสายได้เลย นี่นะจ๊ะ รถปี 22 ไมล์น้อย 20,000 โลนะคะ มาพร้อม book service ด้วยเพื่อนๆ อุ้ยอุ่นใจ นี่คือ option เขาพอยังไม่ได้สตาร์ทรถเลยนะ จอได้จอ touch screen ด้วยนะคะ เชื่อมต่อ FM AM AUX ให้หมดนะคะ นี่ช่องเสียบสาย USB อยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะ ใส่ของกระจุกกระจิกที่วางแก้วอีก 2 ตำแหน่ง ตรงนี้อีก 1 ตำแหน่ง ที่พักแขนของเขาแบบนี้ไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะคะพลอยว่าดีมาก นี่ค่ะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ แล้วพวงมาลัย multifunction ทำอะไรได้บ้างนะคะ สามารถปรับโหมดนะคะ ใช้เชื่อมต่อกับจอได้เลยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะ ขึ้นรถปุ๊บสามารถรับสายวางสายได้เลยจ้า ด้านบนถัดขึ้นมานะคะ ให้ดูว่ามีไฟส่องสว่างตรงกลาง ม่านบังแดดนี่คือพลาสติกนี่คือเดิมแท้จากป้ายแดงมาเลยจ้ะ จากโรงงานมาเลยจ้ะนะคะ แล้วก็จะมีกระจกนะคะ ไว้ส่องความสวยความหล่อกันได้ด้วยนะ คันนี้นะคะ รถสวยจริงๆทุกคน ว้าวนะคะ Attrage GLX เครื่อง 1,200 นะคะ เป็นรถปี 2022 นะคะ คันนี้ราคาพิเศษ พิเศษประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนอะนะคะ น่าจะเป็นแสนอยู่แหละทุกคนนะคะ เพราะเราปล่อยราคาพิเศษได้ที่ 379,000 บาทให้คุณนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ กับการผ่อนสูงสุด 7 ปี 84 งวดที่ 6,514 บาท ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวด พร้อมกับรถไมล์น้อยติด book service ไว้ให้ด้วย เข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ น้องประวัติดีสุดๆเลยนะคะ ใครมีเครดิตดีมาเอาดอกเบี้ยพิเศษ ใครไม่มีเครดิตก็มาเอาคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วก็ใครติดแบ็คลิสต์นะ ให้ไปปิดก่อนปิดแล้วมาหาพลอยเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ที่ดูกันจนจบนะคะ